ขึ้นมา เครียดแต่พี่น้องเอ้ย หว่านในหญ้าไว้ นกมันจิกกินหมดเลย เต็มอยู่ เป็นมาเป็นฝูงอ่ะพี่น้องเป็น30-50ตัวคิดเบิ่งแต่พอหญ้าข่อยบ่เกิดข่อยละว่าอยู่หญ้าข่อยคือบ่เกิดบ่เกิดพะนะ ที่ไหนได้ นกมานั่นไล่ปานใดก็บ่ไปมันเปลี่ยนขี้มันขี้ไว้เต็มอากลากอยู่นี่ เป็นเพราะหญ้าข่อยบ่เกิดเบิ่งนี่ข่อยว่ามื้อเช้าอีกเด้อนี่รอบนึงนี่ โอ้ย ลงมาเป็นฝูงอ่ะมาจิกกินเอาในเกะมันก็สิเอาในแบบว่าเอ้ยในหยังก็ ในไอ้ ในตรงแหมในที่มันไอ้สมบูรณ์น่ะ ในลีบมันก็บ่กินเฉพาะหญ้าข่อยบ่ออก มันข่อยเพาะอันนี้ข่อยแปะอันนี้ไว้ทันได้แล้วอยู่นี่ โอ้ยเครียดให้นกดอกไม้ข่อยเหี่ยวตุบสูบอยู่ ไล่เอาออกจากนั่นมื้อเช้านี่ เครียดให้นกเลยเด้ ต้องไปซื้อในหญ้าเด้อนี่มื้อแลงนี่ ซื้อในหญ้ามาหว่านอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยซังนกเครียดให้นก มาเป็นฝูงเลย คือคักคือแน่แท้เดี๋ยวข่อยสิเอานี่มาหว่านนำข่อยเหลืออยู่นี่หน่อยนึงนี่อันนี้ซื้อมาแต่ปีกายเดี๋ยวมันก่อนนี่ ข่อยจะเอามาหว่านนี่ก่อน เอามาหว่านนี่ก่อนอุ้ยจากวิวโกจากห่างวิวกินสัน มอดก็ออกที่มอดมอด มอดต้องมาดึงมอดออกแล้วนี่ มอดก็หลาย หญ้าก็ดูแลยากเด้พี่น้อง ปลูกหญ้าก็ได้ งานหลายหลาย เครียดเด้ เห็นบ่มันสิมาแล้วอีกนะ โอ้ย ข่อยบอกพี่คิดว่าข่อยสิเอาแหมา อิหยังก็เอาแหมา มาหว่านนกปิ้งกินกันนะพี่คิดว่าหัวเราะข่อยอยู่ <laughs> นี่ข่อยหว่านในไอ้ผักชีลาวกับ ปลูกบักถั่วเมื่อคืนนี่ ลวกหมด -1 degree นะคะติดลบ1องศา ผัวบอกว่า ไปเอาผักเขาไปเอาคุ้มผักไปเอาผักเขาในมาในบ้านเด้อว่าซั่นว่า แล้วก็ห่วงข่อยดีๆเดะแต่ว่าข่อยว่าโอ๊ยผู้ใดสิเอาเข้ามาสนะมันหลายแล้วข่อยเอาลงดินแล้วก็มี ข่อยก็เลยหาผ้ามาคลุม ปาดเบิ่งเห็นบ่โอ๊ยแดดส่องเนาะพี่น้อง หน่ออันนี้แหม หน่อดอกลิลลี่หน่อต้นดอกลิลลี่เด้เนี่ยพี่น้องปาดมาหน่อใหญ่แท้เบิ่งเกิดขึ้นมาคักกว่าหน่อไม้ฝรั่งอีก โอ้ย ข่อยละงึด นี่ผักชีจีนข่อยเอามาแปะไว้ นี่เหมือนดอกบัวเลยเด้พี่น้องดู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 โอ้ยแดดจ้าโพดอะปาด ภูมินี่แหมคือคักแท้ ป๊าด ปานดอกบัว สะออน เบิ่งก่อยจังไรพี่น้อง ข่อยเอาในอันทานตะวันมาโรยใส่นี่มันผุขึ้น ข่อยต้องมาดึงต้นนี้ออกเด้นี่ เบิ่งเพียง มันดันกระถางพูขึ้นมา ดอกอันนี้ข่อยสิเอาดึงออกไปปลูกหม่องอื่น หากระถางมาใส่ใหม่ โอ้ย ข่อยเครียดให้นก ต้องไปซื้อในหญ้าอีกแล้วมื้อแลงนี่ โอ้ย ตาย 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 อีพ่ออีแม่ข่อย ถือบ่ได้เลย นกไห้ ดินก็ต้องไปซื้ออีกเด้นี่ เดี๋ยวไปซื้อดินเพิ่มอีกจักสามถุง 10 ปอนด์ เสื้อผ้ามาจากไอ้ก้อย ไอ้ก้อยให้เสื้อผ้ากระเป๋า ให้ส่งไปให้ลูกให้หลานอยู่บ้านพี่น้อง ต้องซื้อใหม่พร้อมหรอวะ ลอยไปห้างมานี่ ผัวบ่อยู่ ผัวไปตีกอล์ฟ ข่อยก็เลยลอยไปห้าง ดอกกุหลาบข่อยคือเป็นลูกคักแท้ โอ้ยเนาะ เครียดให้อันนี้ เครียดให้นก ซังนก โอ้ย ลืมไปเบิ่งกระเทียมป่าเด้อพี่น้อง กระเทียมป่าข่อยเอามาหว่านไว้ปีกายนี่ ข่อยไปเก็บในอยู่ป่า อยู่ป่ามันมาบ่ นี่เห็นบ่ นี่กระเทียมเด้พี่น้องนี่ กระเทียมป่านะนี่กำลังออกดอก เดี๋ยวข่อยสิเก็บเอาในนี่แหละไปหยังเกาะ ไปหว่านบ้านเฮา พุ้นน่ะ แซ่บกว่าดอกกระเจียวอีกพี่น้อง แซ่บกว่าดอกกระเจียวนะคะ อร่อยกว่าดอกกระเจียวนะคะ อ้าว มีแมงป่องมากินด้วยนี่ เห็นบ่นี่ อยู่ในป่าบ่มากิน มากินที่สวนข่อยนั่นแหละ หมู่เจ้าก็ได้ นี่ ในผักกำลังสิเอา อันนี้ร็อกเก็ต เดี๋ยวสิมาหว่าน มันเกิด ผักเลตเทสเพิ่นว่า ผักกาดขาวไทย ไชนีสคาเบจ เดี๋ยวผักชีลาว ข่อยสิมาหว่านแถวนี้แหละ ปลูกใส่กระถางบ่ไหว กระถางบ่พอแล้ว เดี๋ยวสิไปซื้อในไอ้ก้าในบักเขือกับก้านั่น กับก้าพริกกับพริกนี่มาปลูกต่ออยู่ อันนี้ก็จะขุดออกไปปลูกนอกบ้าน เผลอบ่ได้ ทิ้งบ่ได้ ป๋าสวนบ่ได้แล้วพี่น้อง นก นกมันร้ายจัง โอ้ยเนาะ นี่ดิน เป็นตางาม ตางามพี่น้องเอ้ย ดิน จักว่าปุ๋ย จักว่าอันใดดี ข้อยก็ซื้อมาปลูกให้หมดซุอย่าง อันนี้อันหนึ่ง เดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาหด แล้วก็จะเอาไว้ข้างหน้าลง กรีนเฮาส์ข้อย เป็นพลาสติกกรีนเฮาส์หรอกอันนี้ ซื้อมาวางไว้พื้นที่จำกัด แต่ว่าอยู่สวนไอ้ อลอตเกินว่าอลอตเมนต์ข้อย นั่นน่ะ มาอีกแล้ว เห็นบ่นั่น เห็นบ่ นั่น เขาบ่ได้ปากเป็นนี่ มันบ่ย้านฮอดข่อยแหม โอ้ย นั่นน่ะ บินมาเต็มอยู่ มาเป็นฝูงเลยพี่นี่ นี่นกกระจอกเด้ นี่นกกระจอกน้อยกับนกไอ้ อิหยังล่ะ นกดำแหม เป็นฝูง มันก็ปากเป็นนี่พี่น้อง บ่ย้านคนเลย ขี้ไว้พร้อมพุ้นน่ะ นี่ซังคักเด้ ซังเด้ ซื้อในหญ้ามาหว่านอีกต้องหาทรายมาปกไว้แล้วบัดทีนี้ กะหล่ำห่อไทยพะนันว่าแม่เปียกเอื้อเยอะอยู่ เปียกโพดแฉะโพดเด้อพี่น้องโอ้ยตายก็ต้องเอา ก็ต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวก็ต้องแปะ เดี๋ยวข้อยสิแปะใหม่ อันนี้ แม่นไอ้บักบวบ บักบวบฝรั่งบ่นี่ จำบ่ได้ดอกพี่น้องซื้อหลุดออก เบิ่ง ปุ๋ยขี้ไก่ขี้ม้าขี้งัวขี้ควายซื้อมาซุอย่างซุสิ่ง เบิ่งเงินคักเด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับไอ้เฮ็ดสวนนี่ อาญาอยู่ สิแล้วบ่มื้อนี้คาแต่ไล่นกอยู่นี่ เลยบ่ได้ลงมือเฮ็ด ไปหน้าบ้านก็บ่ได้แช่ไอ้ปุ๋ยบักพร้าวไว้ แช่ปุ๋ยบักพร้าวไว้ท่า ไอ้อิหยังก็ ท่าไอ้ผสมกับดิน มันเป็นเขาเอิ้นว่าไอ้ ขุยบักพร้าวหาซื้อง่ายๆพี่น้อง อยู่ประเทศอังกฤษ นี่ปอนด์เดียว50 บาท40 บาท40 บาทเอามาแช่น้ำได้เป็นแบบ50 ลิตร50 ลิตรเลย มันอิ่มน้ำแล้วมันก็จะฟูขึ้นมา เอาผสมกับดินกับไอ้ดินผสมไอ้ อิหยังก็ผสมดิน เพาะ ต้นไม้ โอ้ยหนาว อุ้ยเย็นมือ โอ้ยผุนในผักอะยะอยู่ ไปก็สิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้จั่งใดนี่ นกมันสิลอยมาหาข้อยอีกข้อยสิไปจั่งใดพี่น้อง พู้นน่ะข้อยเผลอบ่ได้เดะขนาดข้อยยืนอยู่นี่มันยังมาเฝ้าอยู่ ข้อยเผลอปุ๊บมันก็สิลงมาเป็นฝูงพุบทีเดียวเลยนี่ ในหญ้าข้อยมันสิเอาไปหมดเลย เฉพาะหญ้าข้อยบ่เกิดข้อยละว่าอยู่ หญ้าข้อยคือบ่งอกบ่งอกพะนะว่า ที่ไหนได้ที่ไหนได้ เพราะว่าหว่านพร้อมกันอยู่หม้องนี้มันบ่เห็นแหมนกบ่เห็นแหม มันเกิดแล้วแหมนี่แหม อันนี้มันเกิดแล้วเห็นบ่นี่กำลังซาบลาบขึ้นมาอยู่นี่ แต่อันนั้นแล้วบ่ออกเลย เออแปลกเลยอ่ะส่ำนี้แหละพี่น้องจ๋าขอบคุณนะคะ มาไทยเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า